เป็นหานรถขับถ่ายเป็นคนที่ถ่ายไม่ไม่ไม่ออกเป็นคนที่อเขาเรียกว่าปวดท้องปวดมวลมววค่ะแต่มันไม่ถ่ายเป็นคนที่ขับถ่ายผิดเวลาไม่ได้เลยมันจะทําให้เราท้องผูกข้ามวันท้องผูกขาเป็นมาอย่างสัปดาห์หนึ่งจะถ่ายแค่ครัง้งเดีสองครั้งนะคะปกติเป็นคน ไ่ค่อยดื่มน้ำอะคะ่ะก็จะทำให้ไม่ค่อยถ่ายอะคะ่ะแบบสองวันสามวันถ่ายทีอะคะ่ะซึ่งก็จะทำให้ท้องอะคะ่ะก็คือจะอืดเป็นประจำเลยนะคะมีปัญหาเรื่องขับถ่ายค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ท้องผูกพ้องผูกกระจาดเป็นมานานแล้วค่ะเรื่องขับถ่ายยากเพราะว่าเราเรากินเยอะมันก็เลยเป็นเรว่ออะไรอะเป็นผลทำให้ท้องผูก ก็ปกติเป็นคนถ่ายยากค่ะชอบกินชาบูหมูกระทะแล้วมันจะย่อยยากทำให้เรารู้สึกอึดอัดค่ะประมาณ3-4วันถึงถ่ายครั้งหนึ่งค่ะทำให้เราหาลงทุนนะคะแล้วก็น้ำหนักัวเพิ่มขึ้นค่ะเป็นคนไม่ชอบทา,านถักนะครับมันก็เลยไม่ได้ขับถ่ายทุกวันพอไม่ขับถ่ายทุกวนะันเนี่ยก็มีอาการท้องผูกแล้วมันก็อึดอัดเวลาใส่เสื้อผ้า,า,าอะไอ่เมื่อคืนกินไปตอนประมาณ ตีสี่ครึ่นอะค่ะออกเกือบหมดไส้เลยค่ะกินไปเมื่อคืนตอนห้าทุ่มค่ะมันเออเราียกว่าอะไรอ่ะพอตื่นมามันมันเจ็บท้องมันมันปวดท้องเลยก็ถ่ายออกทีเดียวก็คือโล่งเลยค่ะใช่เพราะปกติเราอะจะเป็นคนที่สองสามวันทีอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือกินไปแค่สองเดียวก็คือมอ่ปวดเลยรู้สึกโล่งมากเลยค่ะเช้ามา คือเข้าห้องน้นําแบบอัตโนมัติเลยแล้วก็แบบไม่ปวดบิดแล้วก็ถ่ายสบายโลง่งโล่งมากๆค่ะถ่ายง่ายมากค่ะคือไม่ไม่ปวดบิดเลยแล้วก็กินปุ๊บตื่นเช้ามาข้ห้องน้ำทันทีเลยค่ะหลังจากกินสบายดีไปนะคะแปดชั่วโมงค่ะขับถ่ายออกมาสบายมากเลยไม่ต้องเหน่งไม่ปวดบิดน,นะคะก็ทานไปอีกวันนึงก็ขับถ่ายง่ายเลยนะเหมือนมันออกสุดเลยมันแบบโล่งมันสบายมันรู้สึกดีทุกวันเลยหลังจากทานนะคะแปด ะะจริงๆแล้วก็คือน้าไปค่ะจากเราจากที่เราทานนะคะก็จะทําให้ถ่ายของได้สะดวกแล้วก็คือไม่ปวดบิดเลยค่ะพอได้ทาตนตัวนี้ไปนะคะก็คือพุ่งเลยแล้วก็ออกงารด้วยค่ะโอ้เยียมยอดมากเพราะว่าเขา้เขาเ้องน้ำเป็นสี่รอบแลวคะ่ะปกติอ่าก้อนมันจะไม่มันมันไม่ได้ต่อยาวแต่ อร่อย,ออยทานง่ายแล้วก็หอมหอมอร่อยเหมือนเรานะทานน้ำผลไม้นะคะแล้วก็เข้มข้นมากเป็นแบบเบอร์รี่ผสมกันไม่มน่ใจว่ามีผลไม้อะไรบ้างแต่ว่าอร่อยทานง่ายทานง่ายาไม่เคยเจอ,เอไฟเบอร์ยี่ห้อไหนนะคะทานแล้วรู้สึกอร่อยแล้วอยากทานอีกเหมือนยี่ห้อนี้เลยค่ะไม่ไม่ไม่ขาวด้วยใช่ค่ะเพราะว่าเคยกินไฟเบอร์ตัวอื่นแล้วมันม,มีมีกลิ่นขาว ดีดมากค่ะสบายดีไฟเบอร์ตอบโจทย์ในเรื่องของรสชาติแล้วก็ผลลัพธ์ในการที่เราถ่า,าลงไปแล้วให้เราคับมแข็สบายไม่ต้องเบ่งคือเขาตอบโจทย์ปัญหาที่เราถ่ายไม่ออกเราปกติเราจะเป็นคนที่ถ่ายยากนะคะก็พอพอ,พอมันถ่ายโล่งเนี่ยมันก็รู้สึกดีทําให้อารมณ์ดีด้วยทั้งวันมันก็รู้สึกดีไปตลอดทั้งวันเลยก็รู้สึกปึ้งมากๆเลยค่ะทานแล้วนะคะรู้สึกว่า เราขับถ่ายง่ายขึ้นแล้วพุงที่เรามีอ่ะปกตินั่งเนี่ยมันจะกองมากๆาเลยนะคะพุงก็จะยุบลงค่ะเป็นเป็นเป็นถึงเ้าตัวหนึ่งที่ที่ค่อน้าประทับใจเลยเพราะว่า,าสินค้าตัวนี้ทำคือด้วยปัญหาของเราอะ่ะเราเราหาวิธีการแก้ค่ะมาเยอะแล้วแล้วก็พอมาเจอตัวเนี้กินปุ๊บก็คือแค่ซองตั้งแต่ซองแรกอะะ่ะค่ะก็คือเห็นผลลัพธ์เลยม,มันมันดีจริงๆแล้วเวลาครเราตื่นเช้ามาค่ะมันคือมันโล่งมาก อยากจะดื่มทุกวันเลยค่ะคือมั่นใจว่าถ้าใครมีปัญหาเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวนี้ค่ะรงทานแล้วเกิดผลลัพธ์ภายในคาำคืนเลยค่ะ